ขออนุญาตรีวิวน้องค่ะ อันนี้น้องแบบว่าลองลองติดตัวหน้าม้าซีทูนะคะ รุ่นรุ่นหน้าม้าซีทูนี่จะเป็นแบบ แบบบางๆเก๋ๆคือหน้าม้ามันจะมีอยู่สองเออนี่ก็น่ารักนะ หน้าม้ามันจะเออ <laughs> ได้ได้เราใช่มันมันสวยคนละแบบอ่ะคือหน้าม้าของเรามันจะมีแบบหนากับแบบซีทูนะคะเนี่ยที่น้องใส่เนี่ย เราแค่เสียบกิ๊บเข้าไปอ่ะอันรุ่นนี้มันจะมีกิ๊บสองตัวเนาะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอีกอันนึงมันจะเป็นกิ๊บตัวเดียวคือมันขึ้นอยู่กับเราใช้งานแต่อันนี้ดูเหมือนมันจะกว้างกว่า เพราะว่าตัวรูปหน้าของของตัวเองมันมันได้มันมันเป็นรูปไข่อ่ะมันจะกว้างสวยแต่ถ้าอันนี้มันเหมือนมันแบบ มันต้องไปไดเพิ่มใช่ เออแต่ตัวเนี้ยที่ที่ติดอยู่น่ารักดีสวยเนียนอยู่นะ คือสีผมต้องต้องใกล้นะคะแล้วก็เวลาเราติดไปเนี่ย อันนี้น้องเขายังไม่ได้ไปแบบตกแต่งหรือว่าไดไดเซ็ตมันดีๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ต้องไดก็ได้แค่หวีรูปๆก็ก็ได้แล้ว แต่น่ารัก <laughs> ขออนุญาตรีวิวไว้ให้แฟนเพจดูนะคะในใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook นะคะเพราะว่าอย่างบางคนที่แบบเวลาเราไปตัดหน้าม้ามันจะเด๋อเนาะ มันจะทำให้ผมเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทรง แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบมาแบบซื้อตัว หน้าม้าไปไปแปะเอาเพราะว่ามันง่าย เออเริ่มเนียนแล้วได้ได้
ต้องต้องรีบเนาะ
ใช่ต้องต้องหนีบดึงหน่อยหวีดึงหน่อยอะไรเงี้ย สวยอยู่นะ ต้องรักษาสิทธิ์นิดนึง <laughs> เพราะเขาเขาเขาใส่สวยจริง ต้องเอาไปย้ายเพราะว่าบางคนแบบเขาจะมองไม่ค่อยออกว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าหน้าม้ามันบางๆแล้วจะติดยังไงอะไรยังไงพอติดไปก็จะสวยแบบนี้แหละ มันก็ดูมั่นใจขึ้นมันมันไม่รำคาญเนาะ เนี่ยพอใส่ไปใส่มาเริ่มเซ็ตได้แล้วมันมันก็เข้ากันหน้าแล้วนะ เหมือนหัวตัวเอง <laughs> ดูดูไม่ไม่นั่นเลยใช่ น่ารัก สวยใครอยากได้ก็ แคปรูปทักแชทมาได้นะคะเนี่ยสวยนะรุ่นนี้โปรร้อยเก้าเก้าเองนะคะเพราะว่ามันไดรีดอะไรได้หมดเลยแล้วมันใช้ได้นาน มันมันถ้าจะให้ <coughs> สั้นยาวหรืออะไรนะ ติดไล่ระดับเอา น่ารักชอบ <laughs> ดูแบบดูเป็นอีกลุคนึงเนาะพอพอแบบไม่ไม่ไม่ติดหน้ามาก็จะ ทรงหน้าของน้องเขาคือสง่าอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เราก็เอาไว้เป็นลุคเป็นสไตล์แบบเสริมเนี่ยค่ะใส่ง่ายๆเลย เนี่ยน้องใส่ให้ดูไหม <laughs> น่ารักดี คือเหมือนเราจะเอาสูงต่ำก็ก็เอาแล้วแต่ช่วงหน้าของเราว่า ว่าเราจะมั่นใจแบบประมาณไหนอะไรเงี้ย คือใส่ไปใส่มากลืนแล้วนี่ขนาดไม่เคยใส่นะคะเนี่ยมามาครั้งแรกด้วย แล้วแบบพอเราใส่ไปใส่มามันก็ดูแบบ
ไม่กล้าตัด
อืมพอพอตัดแล้วมันเราต้องไดผมเราตลอดนะ แล้วมันบางทีมันกระดกอะ แต่พอเราเอาแบบนี้ไปแปะปุ๊บคือจบเลยเนี่ยหวีเข้ากับหัวของเราไปเงี้ย มองไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ด้วยนะตัวเอง น่ารักดี ใครอยากได้แวะมานะคะ ร้าน Pople Wigs อยู่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีค่ะ สมุทรปราการ อยู่ใกล้ก็แวะมาอยู่ไกลตังเก็บปลายทางไปเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ ขอบคุณลูกค้ารีวิวมากค่ะ น่ารักอะสวย